ไปพูดคุยกับพี่สุเชษฐ์สุขแท้นะครับรองกรรมการผู้จัดการฝ่าย media marketing บริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วพี่สุเชษฐ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งสามท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เมื่อกี้เพิ่งไลฟ์สดบอกเพื่อนนักลงทุนไปว่า เพิ่งไลฟ์สดเมื่อกี้เนี่ยนะ 3:30 4 โมงเนี่ยแล้วรอพวกคุณ
ฮะ ครับ
ครับ
อยู่เนี่ยนะครับบอกว่า อันแรกก่อน ผลการดำเนินงาน ผมเชื่อว่าในแง่ผลการดำเนินงานเนี่ยในผมไม่รู้ว่าข่าวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ผมเชื่อผลการงาน
อืม
อืม
ผมว่าคนที่ขายหุ้น AOT ลงมาแล้วคิดนู่นคิดนี่เนี่ยนะแล้วบอกว่านักลงทุนต่างชาติไม่มาแล้วแต่ถ้าใครไปใครบินในประเทศเนี่ยจะเห็นอย่างเดียวฮะโอ้
อืม อืม
ครับ
เต็มมั่งมากเลยนะฮะเพราะนั้น AOT ที่ระดับราคาเนี่ย
ใช่
เออ
ให้ลูกค้าซื้ออย่างเดียวฮะซื้อสวน
คือนักท่องเที่ยวแน่นจริงๆครับอืม
แม้ว่าผมจะเป็นรายย่อยก็ตามเนี่ยนะผมขอซื้อสวนกับกองทุนหน่อยฮะ
ครับ
ครับ
นะ
อืม
ครับ
ขอสู้กับกองทุนหน่อยว่าที่ระดับราคา60 บาทเนี่ยนะครับที่ลงไปถึง61 บาท 50 ตังค์เนี่ยถ้าคุณจะทุบลงต่ำกว่า60 บาทผมก็สู้อีกอ่ะ
อืม
ผมจะเชียร์ให้นักทุนไปสัมมนาผมวันอาทิตย์เนี่ยที่26เนี่ยทุกคนให้ซื้อ AOT ให้หมดเลย เพราะผมไม่เชื่อว่าการบินของแห่งชาติที่เขาจะเปิดสนามบินเพิ่มเติมเขาจะมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ย
อืม
มันจะสามารถทำให้ตัวผลการดำเนินงานเขาแย่
ครับ
ซึ่งผมไม่คิดว่าอย่างนั้นนะผมคิดว่าผลการงานดีหุ้น5ตัวหลักเนี่ย
อืม ครับ
AOT เนี่ยโอเคเปกไม่ได้คุยกันนะฮะมันอ่อนตัวลงมาก็แต่ราคา
อ่า
3-4 บาทก็โอเคฮะ ไม่ซื้อเพิ่มก็โอเคแต่ถือไว้ได้
ครับ อืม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 
ตัวคอมเซเว่นนี่สินะฮะที่เป็นลักษณะทางเทคนิคผลการงานไม่ดีฮะแต่สัญญาณทางเทคนิคขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นมาอาจจะเป็นเพราะ JTS มีการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นหรืออาจจะเป็นที่บิตคอยไปเล่นที่ 37,000 มั้งฮะ
อ่า
กลุ่มนี้เลยมีลักษณะการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นได้
ครับ
นะครับเพราะนั้นตัวคอมเซเว่นก็เล่นเป็นการเก็งกำไร BDMS
อืมอืมอืม
ตัวเดลต้าระดับราคาเนี่ยพูดกันเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะว่าจะไปนู่นไปนี่จะออกจากนู่นออกนี่กลับมาใหม่อีกแล้ว ออกจาก SET 50ออกจาก SET 100คุณอย่าเมื่อไหร่เนี่ยคุณจะเลิกพูดกันสักทีไอ้ตัวพวกเนี้ย
ครับ
ทำไมเราไม่ดูผลการดำเนินงานไม่ดูรายได้ไม่ดูยอดขายยอดขายก็เติบโตกำไรก็เติบโตทำไมต้อง worry กับการที่จะออกจาก SET 50 SET 100ผมไม่เข้าใจ
อ่า
ในเมื่อ fundamental มันดีอยู่และ PE ที่
ครับ
อืม
เหมาะสมของระดับราคาหุ้นก็อ่อนตัวลงมาระดับราคาหุ้นเป้าหมาย เมื่อก่อนนี้ทำไปถึง120 บาทผมว่าแพงแต่108 บาทในตัวของเดลต้าน่าสนใจกรุงไทยครับ ลักษณะโอเคอาจจะไม่ได้เงินดิจิตอลแต่ระดับราคา18 บาทแบงค์เนี่ยหุ้นตัวใหญ่ของแบงค์เนี่ยถ้าพรุ่งนี้วันอาทิตย์ใครไปงานเนี่ยจะได้เห็นเลยนะครับ ว่าแบงค์ใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบงค์กรุงเทพไม่ว่า TCAP ไม่ว่าทิสโก้ไม่ว่าตัว TTB ไม่ว่ากรุงไทยแบงค์
อืม
ดูค่อนข้างดีครับเพราะนั้น
ครับ
หุ้น5ตัว6ตัวที่มาอยู่เงี้ยแอดวานซ์อีกตัวหนึ่ง เราก็รู้ข่าวกันอยู่ว่าแอดวานซ์นั้นจะได้ merge กับ BB3B Mono โอ้โหเป็นเจ้ายุทธจักรต่อไปข้างหน้าเนี่ย
อ่า
ระดับราคา210กว่าบาทนี่ผมว่าน่าสนใจสำหรับการซื้อมากเป้าหมายล่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ไกลเกินกว่าเลยฮะ230บาท250บาทมีแนวโน้มอยู่แล้ว
อื
ครับ
เพราะนั้นหุ้น 5ตัวที่อ่อนตัวลงมาวันนี้เนี่ยผมว่าหุ้น1
ม
2 3 4 5 6 7 8 8ตัววันนี้ที่อ่อนตัวลงมาเนี่ย น่าซื้อทุกตัวเลยอะ
โอ
อืม
ปัจจัยพื้นฐานร้องรับหมด
ครับ
ไม่ได้พูดถึงเทคนิคเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
เก็บหุ้นนะ
แต่หลายหลายคนจะกลัว
<laughs> เก็บหุ้นเพราะนั้นถ้าถามผมว่า 1,400 อยู่ไหม
อ่า
ถ้าหลุดไปแล้ว
อ๋อ
ถ้าหลุดไปแล้วแล้วหลายวันด้วย
อ่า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 
นะต้อง2-3 วันที่แล้วเนี่ยปริมาณการซื้อขายมันบ
ครับ
ครับ
างเลยไม่รู้ว่าเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากรายย่อย รายย่อยเหรอจะหยุดเทรด
ไม่นะ
ก็รายย่อยหยุดเทรดกองทุนก็ยังซื้ออยู่ฟอเรนยังขายอยู่เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรง
ครับ
1,400 ไม่ได้มีประเด็นฮะ 1,400 มีประเด็นคือ
อืม ซื้อ
ใครกล้าที่จะซื้อแล้วถือไปบ้างแค่
อื
อ่
นั้นเอง
ม
แต่อย่าซื้อต้องใช้กลยุทธ์ฮะ
า ครับ
ครับ
ถ้าไม่เชื่อที่ระดับ 1,400 1,407 1,400 ก็ซื้อหน่อยนึงหลุดลงมา
ครับ
1,300 เดี๋ยวซื้ออีกหน่อยนึงเราได้ของถูกเรื่อยๆฮะ
ครับ ครับ
และถ้าเราได้ของถูกเหล่านี้ที่พูดมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น AOT CPO ปต BDMS Delta KTB Advance
อืม
ครับ
เป็นหุ้นปัจจัยพื้นฐานหมด
ครับ
และถ้าไม่เชื่อวันที่เจอกันที่สมาคมธรรมศาสตร์ผมจะแฉออกให้หมดเลยผมแจกให้ไปแล้วนะฮะอย่าลืมแจกให้ลูกค้าดูด้วยถ้าใครมีโอกาสที่ไปในงานเนี่ยฮะสมาคมธรรมศาสตร์ครับขอบพระคุณมากครับฟรีฮะฟรีตลอดงานเลยถ้าใครไปได้ดูผลการงานได้ดูโลหุ้นได้ดูราคาเป้าหมายได้ดูแนวโน้มว่าอุตสาหกรรมเนี่ยในแต่ละอุตสาหกรรมหุ้นตัวไหนเด่น
อ่า ได้ครับ นี่ ครับ อ่
อืมค่ะ
เราอยากจะให้เพื่อนนักลงทุนใช้ตัวข้อมูลสู้กับเขาฮะ
า
ให้รู้ไปว่าไอ้ข้อมูลที่มันเป็นปัจจัยพื้นฐานเนี่ยสู้กับการที่ข่าวนู่นข่าวนี่ไม่ได้
ครับ
ผมว่าปัจจัยพื้นฐานเป็นสิ่งสำคัญดูจากข้อมูลนี้เราเอาข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์
อืม
set.or.th มาใช้ในการทำงานได้เลยครับผมว่าแนวโน้มยังดีอยู่ครับงาน
ครับ
ครับ
research วันนี้งาน research ออกงานมาตัวหนึ่งนะครับที่มีลักษณะค่อนข้างที่จะดีก็คือคอมเซเว่นครับ
อืม
ครับ
ลักษณะของการ rebound กลับนะครับในแง่ของคอมเซเว่นก็โอเคครับเทคนิคก็
อื ม
แนวต้านที่ระดับราคาตามเทคนิคก็อยู่ระดับ25บาท30บาทนะครับถ้าเจอ30บาทขึ้นไปก็น่ากลัวหน่อยนะครับเพราะปัจจัยพื้นฐานยังไม่รองรับแต่แนวโน้มตลาดยังดีอยู่ครับ
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่า ขาดพี่พี่ <laughs> พี่พี่จ๋ากลับเข้าสู่ตลาดได้แล้วหาหุ้นซื้อเก็บลงทุน
โอ้
อ่
นะครับมีหุ้นอีก
อ่า
า
ตัวหนึ่ง
ครับ
วันนี้เนี่ยผมได้คุยกับน้องๆได้คุยกับทีมงานหุ้นบำรุงราษฎร์ที่ท่านกลัวกันอยู่
ครับ
BH
BS นะที่ระดับราคาลงจาก260 บาทลงมาเหลือ220 บาทและยืนอยู่ตรงนี้ถ้าท่านกลัวมากนักผมไม่รู้ว่ากลัวด้วยเหตุผลอะไรแต่ผมไม่กลัวนะปัจจัยพื้นฐานแต่ท่านกลัวผมขออนุญาตบอกงี้แล้วกันครับ
อื ม
ครับ
ท่านอาจจะออกจากบำรุงราษฎร์ก็ได้220 บาทเนี่ยท่านไปเข้า BDMS ซะเพราะ BDMS 26 บาท
ครับ
25 ตังค์เนี่ยถูกมากมาก
อืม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 
เปลี่ยนหุ้นซะ หุ้นตัวกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกันที่อยากให้เปลี่ยนมากๆตัวหนึ่งครับ
ครับ
BCPG ครับ
ครับ
บางจาก Power เนี่ยมันเป็น นะฮะราคาหุ้นอยู่8บาทเนี่ยถ้าท่านลองเปลี่ยนเป็นตัวบางจากเนี่ย BCP ครับ BCP นี้ได้จากตัวทั้งการรวมเอสโซได้จากราคาน้ำมันมีการปรับตัวราคาเป้าหมายในปีนี้ตอนนี้ราคา40บาทไปที่50บาทน่าสนใจครับ PE ไม่ได้เกเร หรือถ้าท่านคิดไม่ออกเปลี่ยนเป็นตัวกราฟก็ได้ครับ
ครับ
ราคาหุ้นตอนนี้45บาทในกราฟนะฮะท่านอาจจะไปที่50บาท55บาทได้10บาทต่อหุ้นหรือไม่งั้นท่านลองเปลี่ยนเป็นตัว GPSC ก็ได้ฮะราคา40บาท44 45ทั้งหมดเลยนะทั้ง3 ตัว
อืมอืมอืม
แต่ให้ออกจาก BCPG ครับ
ครับ
BCPG เหนื่อย
ครับ
โอกาสจะกลับไปแค่10บาทนี่ยังลำบากเลยครับเพราะนั้นเปลี่ยนจาก BCPG ไปเป็นบางจากไปเป็นกราฟไปเป็น GPSC ผมว่าดูแนวโน้มที่ดีกว่าครับลองพิจารณาดูครับทั้ง3ท่าน
ครับ
ครับ
อ่า
พี่สุเชษฐ์มีกลุ่มไหน
ใช่
จ๋า
ที่ต้องระวังไหมครับช่วงนี้
เกษตรเนี่ยบอกแล้วห้ามเล่นเดี๋ยวไปดูกัน
อ่า
อ่า
ว่าท่านไปดูว่าผมส่งให้ท่านแล้วเกษตรท่านดูได้เลยหุ้นที่เขาเชียร์กันเนี่ย โอ้โหผลการงานออกมารอบนี้เนี่ย3เดือนแย่ 9เดือนแย่
อ่า
ปีต่อปีแย่
ครับ
ไอ้หุ้นขึ้นต้นด้วยตัว
อืม
N ขึ้นต้นด้วย S ในกลุ่มเกษตรเนี่ยแย่แย่
ครับ
นะซึ่งเอานี่เราพูดถึงผลการงาน
อ่าใช่ใช่พูดจาก
เราพูดถึงผลงานเวลาเราคุยกันเราต้องมีหลักฐานผลการงานและผลการงานเนี่ยที่แย่เนี่ยไม่ได้แย่เป็นเพราะว่ากำไรนะ
fact พูดจาก fact ครับ
แย่จากยอดขายที่ลดลงและกำไรลดลง
อ่
เพราะฉะนั้นเวลาเรา
อืม
า
ดูผลการงานยอดขายลดลงกำไรลดลงกลุ่มเกษตรไม่ดีครับ
ครับ
กลุ่มที่ยังไม่ดีอย่างต่อเนื่องเนี่ยไม่ดีอย่างต่อเนื่องนะฮะจะเป็นกลุ่มเหล็กฮะเหล็กแย่
ครับ
อืม
อ่า
เหล็กยังแย่อยู่นะครับและกลุ่มของพวกแฟชั่น
ครับ
พวกเสื้อผ้า
อืม
ครับ
นะยังอ่อนตัวนะครับ IMM นะ IMM ที่มีโซสตาร์คเข้าไปอยู่ในกลุ่มเนี่ยนะแต่เอาสตาร์คออกแล้วแต่ IMM ยังไม่ขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้น
อืม
กลุ่ม consultant หุ้นเด่นคือใน consultant เนี่ยหุ้น CK เด่น
อืม
และก็มีเพื่อนๆอยู่อีกสัก
ครับ
2-3 ตัวที่เป็นตัวเด่น
ครับ
นะครับก็ลองดูฮะในหลายๆกลุ่มอุตสาหกรรมเอาหุ้นในตลาดใหม่เดี๋ยวผมขออนุญาตก่อน เพิ่งเมื่อคืนนี้เพิ่งเสร็จในตลาดใหม่เดี๋ยวขอดูรายละเอียดหน่อยแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าวันจันทร์หรือวันจันทร์ใช่ไหมเราเจอกันวันจันทร์วันจันทร์จะเอาตลาดใหม่มาแชร์มาแฉ
ใช่ครับ
ว่าตลาดใหม่เนี่ยหุ้นในกลุ่มในตลาดใหม่อะไรถึงดีหรือไม่ดีอย่างไรครับผม
ครับ
นะ
ครับ
ผม
ครับแต่ถ้าตลาดใหม่ผมคิดว่าหุ้นในตลาดใหญ่เนี่ยยังเป็นหุ้นที่ยังมีแนวโน้มดี
อืม
ICT ดีครับ แบงก์ดีครับแบงก์ใหญ่ดีนะครับ
ครับ
ICT ยังเด่นครับอาหารยังพอได้นะครับ
อืมอืม
อิเล็กทรอนิกส์ นะผมว่ายังมีแนวโน้มค่อนข้างดีครับ
ครับ
นะครับกลุ่มโรงพยาบาลโดยส่วนใหญ่ไม่ค่อยดีแต่มีหุ้นอยู่ 3-4 ตัวครับบำรุงราษฎร์ BDMS ตัว RJS ครับยังในทิศทางแจ่มใสครับ
อืมอืม
ลองดูครับลองดูถ้า
ครับ
อ่ะ
ว่างนะครับอย่าลืมนะครับเจอกันที่สมาคมธรรมศาสตร์
ได้ครับวันอาทิตย์นี้
โอเคครับวันนี้คงต้องลาครับขอบพระคุณครับสวัสดี
ครับ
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 สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ับ